ทหารสหรัฐกว่า ห้าพัน นายนะคะ มาที่เมืองพัทยา นี่ก็มาจากทางเรือรบ ยู เอส เอส คาวินสัน กองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีที่หนึ่งของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุด
เป็นแสนยานุภาพการฝึกซ้อมรบกลางทะเลของกองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีที่หนึ่งสหรัฐอเมริกาบนเรือ ยู เอส เอส คาวินสัน ทั้งยิงปืนใหญ่ปฏิบัติการรบทางอากาศถือเป็นกองเรือรบที่ทรงพลังที่สุดของโลก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผม พบกับช่องอสูรกายสายล่านะครับ คลิปนี้เราก็มาพูดถึงพี่ใหญ่ของเรานะครับผมสหรัฐอเมริกานะครับ ที่เข้ามา เยี่ยมชม หลังจากที่พักการฝึกเข้ามาที่เมืองพัทยาเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ อยากจะไปดูจังเลยนะครับ อยากจะไปชมจังเลยนะครับ ว่า เรือรบของอเมริกา เห็นว่าเป็นลำที่ใหญ่ที่สุดนะครับผม สูงเท่าตึกยี่สิบสี่ชั้นนะครับ แล้วก็บรรทุกเรือรบ บรรทุกเครื่องบินรบมาด้วยนะครับผม หลายลำเลยนะครับผม พักจากหลังการฝึกนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกๆท่านครับสบายดีนะครับผมทำไมถึงอสูรกายถึงพูดถึงอเมริกานะเพราะว่า อเมริกาก็คือเป็นพันธมิตร เก่าแก่ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นสายเดียวกันนะครับ เป็นสายเสรีสายประชาธิปไตยนะครับผม จริงๆโดยส่วนตัวแล้วผมเนี่ยชอบนะครับ ชอบอเมริกานะครับ มากกว่าชอบ รัสเซียจีนนะครับ เห็น บอกว่าไทยจีนเป็นพี่น้องกันนะครับ ผมว่า ระดับประชาชนเนี่ยอาจจะใช่นะครับ แต่ว่า ระดับผู้นำอย่างพี่ศรีเนี่ยเขาจะ คิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่า เห็นไหมครับว้าแดงที่เข้ามาอยู่ใน ในเขตขอบเขตของไทยนะครับ ไม่เห็นจะกระดุกกระดิกเลยนะครับ เห็นว่าพี่ศรี พี่จีนเนี่ย ถือหางอยู่นะครับ ก็ไม่เห็นจะ ว่าอะไรไม่เห็นจะบอกให้ว้าแดงถอย ไม่บอกให้ว้าแดงขยับเลยนะครับ ผมว่าไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าจีนกับ ไทยจีนเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับ มาพูดถึงอเมริกานะครับ ก็เป็นที่พึ่งนะครับผม ผมว่าเราเป็นสายเดียวกันนะครับ อเมริกา ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเดือดร้อนนะครับ เขาพึ่งได้แน่นอนนะครับ เราจะต้อง ให้ความสำคัญ กับอเมริกา นะครับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ พี่น้องคนไทย ที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็มาพูดมาคุยกันได้นะครับผมเพราะว่าเราเป็นประเทศที่ประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับ เคารพทุกความคิดเห็นนะครับผมเคารพทุกคอมเมนต์นะครับ มีอะไรไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร เราก็มาพูดกันด้วยเหตุผลนะครับ เพราะว่าอเมริกาเขาเป็นฝ่ายเสรีนะครับ เป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่า ไม่ถูกใจเราบ้างนิดหน่อยแต่ว่า คิดว่า ไม่ถูกใจในเรื่อง ยู เอ็น นะครับ ก็คืออยากให้เราเนี่ย รับต่างด้าวช่วยเหลือคนต่างด้าวนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเกิดวันใดวันหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่า เรามีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่ง พม่า ก็พี่สีของจีนก็สนับสนุนอยู่นะครับ เราจะไปพึ่งอะไรได้นะครับ เราจะไป สู้รบปรบมือ อะไรกับพี่สีได้นะครับ เราก็จะต้องพึ่งอเมริกาอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นมหาอำนาจ นะครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าไม่มีอเมริกา ที่จีนเขาจะทำอย่างไรบ้างจะทำอะไรบ้างนะครับ ปูตินเขาจะทำอะไรบ้างนะครับไม่รู้ว่าเขาจะทำ อะไรมากมายอาจจะเกิดสงคราม เยอะแยะมากมายนะถ้าไม่มีอเมริกานะครับเกาหลีเหนือจะทำอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเขามีนิวเคลียร์นะครับเขามีอาวุธหนักนะครับเขาเหนือกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่านะครับในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ย ก็เห็นความสำคัญของอเมริกานะครับผมมากกว่า ประเทศอื่นๆนะครับ เข้ามาในครั้งนี้ก็กระตุ้นนะครับผมเห็นข่าวมาเขาก็มาเที่ยวนะครับก็ถือเงินมาใช้นะครับมาพักผ่อนที่พัทยานะครับก็ทำให้เงินสะพัด ระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผม ก็ เป็นร้อยล้านได้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คุยกันเบาๆนะครับผมคุยกันเท่านี้ก่อนยังไงก็ผมก็ ชอบอเมริกานะครับผม พี่ๆเพื่อนๆน้องๆคิดอย่างไรก็มาบอกมากล่าวมาพูดมาคุย มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมข่าวกันให้จบนะครับผมแล้วก็มาคอมเมนต์กันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณข่าวจากช่องเจ็ดสีด้วยนะครับ
ไปดูที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะวันนี้ผู้ประกอบการน่าจะยิ้มได้นะคะเพราะว่าทหารสหรัฐกว่า ห้าพัน นายนะคะมาที่เมืองพัทยานี่ก็มาจากทางเรือรบ ยู เอส เอส คาวินสันกองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีที่หนึ่งของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดสวยงามยิ่งใหญ่อลังการเวอร์วังขนาดไหนติดตามจากรายงานของคุณอรรถพลดวงจินดาค่ะ
เป็นแสนยานุภาพการฝึกซ้อมรบกลางทะเลของกองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีที่หนึ่งสหรัฐอเมริกาบนเรือ ยู เอส เอส คาวินสันทั้งยิงปืนใหญ่ปฏิบัติการรบทางอากาศถือเป็นกองเรือรบที่ทรงพลังที่สุดของโลกที่วันนี้เข้าเทียบท่าที่จังหวัดชลบุรีในช่วงระหว่างพักการฝึก ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นเรือรบของสหรัฐอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดในโลกบนเรือเนี่ยสามารถบรรทุกเครื่องบินมากกว่า หกสิบ ลำนะครับที่วันนี้เข้ามาจอดเทียบท่าให้กำลังพลเข้ามาในประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ครับ มาขึ้นไปดูว่าข้างบนมีเรือมีเครื่องบินอยู่ด้านบนกี่ลำครับ เรือ ยู เอส เอส คาวินสันสูงเท่าตึก ยี่สิบสี่ ชั้นเป็นศูนย์บัญชาการควบคุมการรบกลางทะเลคุมการรบทั้งใต้น้ำบนน้ำและกลางอากาศแม้ประจำการรบมาแล้วกว่า สี่สิบสาม ปีแต่เป็นเรือรบขนาดใหญ่ที่สุดของโลก เนี่ยเป็นเรือเป็นเครื่องบินที่อยู่บนเรือเจ้าหน้าที่บอกว่าบนเรือเนี่ยสามารถบรรทุกเครื่องบินและก็เฮลิคอปเตอร์ได้ถึง แปดสิบห้า ลำเลยนะครับ เครื่องบินสามารถขึ้นลงในเวลาเดียวกันได้พร้อมกันถึงสองลำทำให้ขึ้นบินได้ถึงวันละ แปดสิบ ลำ
ก็คือว่าในเวลา ห้า นาทีเนี่ยสามารถที่จะส่งเครื่องบินขึ้นอ่ะได้ ห้า ลำพร้อมกัน แล้วก็รับลงมาได้ ห้า ลำเหมือนกัน ก็คือขึ้นกับลงเนี่ยสามารถ ทำพร้อมกันเลยได้เลย
I shoot one aircraft.
ก็คือหนึ่งนาทีเนี่ย
Simultaneously.
ใช่หนึ่งนาทีต่อหนึ่งลำก็คือว่าขึ้นหนึ่งลำลงหนึ่งลำได้
การเข้าเทียบท่าครั้งนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับประเทศไทยกับความสัมพันธ์ที่ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปีไทยสหรัฐอเมริกากับกองเรือรบที่ทรงพลังนี้
This port visit is a testament to the enduring friendship and alliance between the United States and Thailand as we celebrate one of the oldest relationships in the region with over one hundred ninety years of partnership and working together. This visit also offers our sailors with well-deserved time to experience Thailand's rich culture, vibrant history, amazing food, and foster connections within the local community.
อีกทั้งเศรษฐกิจเมืองพัทยาก็คึกคักเพราะกำลังพลกว่า ห้าพันสี่ร้อย นายได้ท่องเที่ยวพักผ่อนกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองพัทยาจนผู้ประกอบการผับบาร์ต่างยิ้มร่าต้อนรับอย่างอบอุ่น
ก็เตรียมตัวเตรียมตัวต้อนรับเป็นเจ้าภาพที่ดีใช่ทำได้ดีที่สุดอ่ะใช่ ใช่ยังไงเขาเขาอยู่บนเรือตั้งนานแล้วเขาก็อยากพักผ่อนได้ไหมล่ะเราก็ต้อนรับต้องมีกำลังก็อยากดื่มเราก็ต้องดูเขาดีๆแคร์เขาดีๆแค่นั้นแหละ ถ้าทหารมาก็ แคร์เขาดีๆอย่าต้อนรับเหมือนเมืองท่องเที่ยวเราแค่นั้นแหละ
แม้จะเป็นห้วงเวลาสั้นๆ แต่การเป็นเจ้าภาพที่ดีของคนไทย จะเสริมภาพลักษณ์พัทยาเมืองท่องเที่ยว ให้สมกับสวรรค์บนดินที่นักท่องเที่ยวชาวต่างแดน ขนานนามไว้ ได้รู้จักและประทับใจ